เป็นที่ถกเถียงกันนะครับในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์นะตอนนี้ก็คือเรื่องของการที่มีโจรนะครับ4คนเนี่ยครับโจรบุก4คนเนี่ยบุกไปปล้นร้านทองนะครับที่จังหวัดตากแล้วโดนนะครับเจ้าของร้านเนี่ยยิงสวนออกมานะครับยิงสวนออกมาเนี่ยแล้วทำให้มี1ใน4นะครับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้อีก1คนแล้วก็หนีไปอีก2คนเนี่ยก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันว่าเอ๊ะการที่เจ้าหน้าที่การที่เจ้าของร้านนะครับยิงออกมาแบบเนี้ยนะครับมันเป็นการป้องกันตัวเกินฝ่ายเหตุหรือเปล่ามันเป็นเหตุที่ผ่านไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในโลกโซเชียลทั้งฝ่ายที่บอกว่าใช่แล้วฝ่ายที่บอกว่าไม่ใช่ก็คือเหมือนกับฝ่ายที่บอกว่าเนี่ยทำถูกต้องแล้วเป็นการป้องกันตัวป้องกันทรัพย์สินของตัวเองแต่อีกฝ่ายบอกว่าเอ๊ะเนี่ยโจรเนี่ยได้วิ่งหนีออกไปแล้ว ครับแล้วยิงไปแบบนี้นะครับมันเป็นการทำเกินเหตุก็คือภัยพ้นตัวไปแล้วนะครับก็คือแต่ละฝ่ายก็ออกมาเขาเรียกว่างัดข้อกฎหมายนะครับตามที่ตัวเองเข้าใจตามที่ตัวเองรู้ตามที่ตัวเองคิดนะครับแล้วก็ออกมาแล้วก็มาใช้เหตุและใช้ผลก็มาแก้กันนะครับทั้งฝ่ายที่บอกว่าเอ้ย เจ้าของร้านเนี่ย ป้องกันตัวนะครับป้องกันทรัพย์สินอีกฝ่ายบอกว่าเจ้าของร้านทำเกินฝ่ายเหตุอันนี้ก็เป็นบอกแล้วก็ทั้งสองเนี่ยก็อ้างเรื่องของข้อกฎหมายนะครับข้อกฎหมายที่ออกมาบอกว่านี่มันเป็นข้อกฎหมายก็กฎหมายมันเป็นแบบนี้อาจจะไม่ถูกใจไอ้คนที่บอกว่า ทำเกินฝ่ายเหตุเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นข้อกฎหมายอาจจะไม่ได้ถูกใจนะครับแล้วก็ยกฎีกาต่างๆมานะครับว่าฎีกานั้นเป็นแบบนี้ฎีกานี้เป็นแบบนี้ตัดเอาบางช่วงบางตอนของฎีกาไม่ได้ตัดของฎีกาทั้งหมดและว่าบางฎีกาที่ยกมาเนี่ยมันเป็นการบุกรุกเข้าไปเฉยๆนะครับเป็นการบุกรุกไม่ได้มีอาวุธปืนไม่ได้มีอะไรเลยแต่เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่นะครับทั้ง4คนมีอาวุธปืนยิงกระจกก่อนนะครับเหตุการณ์ที่เข้าไปเนี่ยนะครับทั้ง4คนเนี่ยเข้าไปปุ๊บยิงกระจกแตกแล้วหลังจากนั้นใจเย็นมากครับเอาเครื่องตัดเหล็กมาตัดลูกกรงนะครับเพื่อจะเอาทองนะครับแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยก็คือฝึกอาวุธปืนมาก็เลยมีการยิงขึ้นฟ้าก่อน1นัด เมื่อยิงขึ้นฟ้าปุ๊บแล้วก็เลยยิงเข้าไปที่นี่แล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วก็ยิงจากคลิปที่เราเห็นเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้อ่ะถ้าเรามาพูดถึงกันว่าอ่ะโอเคมันอาจจะเป็นเพราะว่าข้อกฎหมายมันเป็นแบบนั้นอ่ะเราสมควรจะไปแก้ข้อกฎหมายไหมแบบนี้ เราสมควรจะเป็นการไปแก้ข้อกฎหมายไปเพราะว่าใครครับเพราะว่านะครับ หนึ่งคือร้านทองเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินต้องรอให้เจ้าของร้านโดนยิงซะก่อนหรือไง แล้วค่อยยิงป้องกันตัวได้ เพราะจริงๆแล้วก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นร้านทองเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นทรัพย์สินเนี่ยถ้ามีพยานอันตรายเข้ามาถึงตัวแล้วมีการยิงกระจกเข้ามาแบบนั้นนะครับถ้ายิงกระจกเข้ามาแบบนั้นกฎหมายมันน่าจะมีบอกเลยว่าสามารถยิงได้ทันทีเหตุผลเพราะอะไรว่ารอให้คือคนร้ายถืออาวุธบุกเข้ามา แล้วเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้รอ หรือขณะที่ สมมุตินะครับคนร้ายนะครับบุกเข้ามาจะยิงแล้วเราหนีไปได้แล้วเราไปเอาปืนมาคนร้ายกำลังวิ่งออกถ้าเรายิงไปตามหลังคนร้ายไปเรากับมีความผิดโทษฐานว่าคือ เฮ้ย มันออกจากตัวไปแล้วแต่คำถามคือถ้าเกิดว่าเขาเอาทองไปด้วยล่ะ เอาทรัพย์สินเราไปด้วยล่ะ เราไม่มีสิทธิ์ยิงที่จะ ป้องกันทรัพย์สินเราเอาไว้เหรอหรือยังไงอะไรยังไงอันนี้ผมถึงได้บอกว่ากฎหมายจริงๆแล้วถามว่าวันนี้อันดับแรกเลยเราแยกก่อนนะครับแยกก่อนว่า4คนที่เป็นผู้ร้ายอันนี้ผิดแน่นอนที่เข้ามาในเคและเข้ามาปล้นทรัพย์สิน แต่ถามว่าวันนี้เจ้าของเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวได้นะครับป้องกันตัวได้แล้วก็ป้องกันทรัพย์สินของตัวเองได้เนี่ยเต็มอำนาจสิไม่ต้องมาบอกว่าเอ้ยต้องมีขอบเขตนะครับต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องไอ้นั่นต้องไอ้นี่นี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่านะครับผมตั้งคำถามนะครับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า ที่ทำให้นะครับคนที่คิดจะก่อเหตุน่ะถึงได้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเหตุผลเพราะอะไรเพราะมันมีช่องโหว่ของกฎหมายมันมีข้อห้ามเยอะแยะมากมายเหมือนกฎหมายเนี่ยมันป้องกันคนกระทำความผิดหรือเปล่า มันไม่ได้คุ้มครองนะครับผู้เสียหายมันไม่ได้คุ้มครองทรัพย์สินของผู้เสียหายเลยเพราะว่าจะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังเดี๋ยวจะโดนดำเนินคดีเดี๋ยวจะโดนไอ้นั่นเดี๋ยวจะโดนไอ้นี่กฎหมายมันเป็นอย่างนั้นกฎหมายมันเป็นอย่างนี้เหตุผลเพราะอะไรวันนี้คุณเข้ามาในสถานที่คนอื่นและคุณพกอาวุธปืนพกอะไรมาเนี่ยมันน่าจะยิงสวนตั้งแต่เห็นปืนแล้วอ่ะ มันน่าจะยิงสวนให้เลยครับเขาถือปืนเข้ามายิงสวนก่อนได้เลยครับเหตุผลเพราะอะไรครับ เฮ้ยต้องรอให้สูญเสียชีวิตสูญเสียทรัพย์สินก่อนเหรอครับแล้วค่อยจะจัดการ แบบนี้ผมว่านะครับกฎหมายถ้ากฎหมายมันเป็นแบบนี้ กฎหมายมันเป็นแบบนี้เราสมควรจะไปแก้ที่กฎหมายไหม นะครับเพราะถามว่าคนนะครับที่นะครับเป็นแบบนี้นะครับคนที่เข้ามาปล้นคนอื่นเขาได้คนที่ ถืออาวุธปืนเข้ามาปล้นคนอื่นได้ คนแบบนี้ จะเอาไว้ทำไมครับ เอาไว้ให้ก่อเหตุทำไมแล้วก็ ทั้ง4คนเนี่ยนะครับไม่ได้เคยก่อเหตุแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเคยก่อเหตุเมื่อ11เดือนที่แล้วแล้วตำรวจก็ไม่ได้ตามจับได้มีหมายเอาไปแต่ไม่ได้สามารถจับกุมได้จนมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง ต้องให้คนแบบนี้หนีรอดแล้วไปก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้เหรอครับหรือว่ายังไง ถ้าวันนี้คือครั้งนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติเจ้าของร้านทองคนนี้ไม่ได้ฝึกนะครับการใช้อาวุธปืนมาการใช้อะไรมา แน่ใจหรือว่าจะจับได้ แน่ใจหรือว่าจะจับ4คนนี้ได้ผลสุดท้ายถ้าจับไม่ได้4คนนี้ก็ทำไงครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มาทำแบบนี้อีก วนเวียนอยู่แบบนี้แหละครับ เราต้องคิดถึงอะโอเคข้อกฎหมายตามกฎหมายที่คุณบอกว่าเป็นอย่างนั้นก็จริงแต่ผมอยากจะให้ทุกคนว่าเฮ้ยถ้ากฎหมายแบบนี้เราสมควรจะมาแก้เรื่องของกฎหมายกันไหม นะครับให้นะครับ สามารถนะครับคนที่เป็นคนเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยสามารถที่จะปกป้องชีวิตและทรัพย์สินตัวเองได้อย่างเต็มที่ไม่ได้มีข้อจำกัดแบบนี้เพราะการที่มีข้อจำกัดทุกวันนี้มันทำให้นะครับพวกมิจฉาชีพนะครับ เหิมเกิม หรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ช่องโหว่พวกนี้หรือเปล่าที่มันทำให้คนรวยคนมีเงินมีอำนาจเนี่ยมันใช้ช่องโหว่ของตัวเนี้ยเวลาจะทำอะไรก็ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายไงครับเพราะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจ้างทนายมาสู้คดี นะครับทนายก็สามารถที่จะโอ้โหเอาทุกอย่างพลิกลิ้น หาช่องทางทุกอย่างเพื่อจะช่วยเพราะอะไรครับเพราะต้องการเงิน จากค่าอะไรครับ จากค่าทนายจากค่าจ้าง ไม่ว่าลูกความจะผิดหรือจะถูก พยายามแก้ต่างให้หาช่องทางให้แม้กระทั่งลูกความตัวเองเป็นคนที่ผิดเต็มๆแต่ก็พยายามหาช่องหาทางที่จะไม่ให้ลูกความตัวผิด ที่จะทำให้ลูกความน่ะพ้นคดีความให้ได้ นี่หรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่ เราเห็นชัดๆหรือเปล่าว่าตอนนี้ที่ขบวนการยุติธรรมมันไม่ได้ความยุติธรรมก็เพราะว่านะครับมันมีขบวนการพวกนี้อยู่หรือเปล่ามันมีกระบวนการหรือช่องโหว่ของกฎหมายพวกนี้อยู่หรือเปล่า วันนี้คิดดูว่ากระทำความผิดแต่มาสู้ไปสู้มาผลสุดท้ายคือไม่ผิด นะครับใช้ช่องโหว่ของกฎหมายรอดไปรอดมา ได้ นี่แหละครับผมถึงได้บอกว่าคดีเนี้ยนะครับมันมองให้เห็นเลยนะครับและก็มาทำให้เราเห็นเลยว่าเอ๊ะมันมีคนเนี่ยอยู่ในสังคมเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็ใช้กฎหมายเนี่ยนะครับ ที่ตัวเองรู้เนี่ย เล่นงานคนอื่นใช้กฎหมายเพื่อเอาตัวเองรอด ใช้กฎหมายเพื่อจะกระทำความผิดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆเนี่ย จากประเด็นเนี้ยนะครับมันก็มีอยู่สองฝ่ายใช่ป่ะฝ่ายหนึ่งบอกว่า จากคลิปวิดีโอโอ้โหเอาแค่คลิปวิดีโอเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเจ้าของร้านอ่ะ ป้องกันตัวสมเหตุสมผลแล้วป้องกันตัวนะครับถ้าไม่งั้นก็จะสูญเสียทรัพย์สินแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ออกมาบอกว่าเอ้ยเนี่ย ก็มีการยิงแล้วก็มีการออกไปแล้วแล้วเขาออกไปข้างนอกแล้วก็ยังยิงตามไปนะครับเป็นการที่ภัยเลยตัวไปแล้ว แต่ถามว่าดูจากคลิปทั้งหมดเขายิงประตูนะครับเขายิงประตูนะครับเสร็จโจรเนี่ยยิงประตูกระจกแตกเข้ามาแล้วเข้ามาตัดแล้วมีการยิงปืนขึ้นฟ้ายิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยก็ยังไม่ได้วิ่งนะครับครั้งแรกเลยที่มีเสียที่มีรู้สึกว่าจะมีการแต่หยุดชะงัก เจ้าของร้านก็ยิงกลับไปแล้วก็เสร็จแล้วเขาไปคล่อมรถเนี่ย สิ่งที่เขามองมาเนี่ยก็ถูกนะครับเขาก็มองมาเจ้าของร้านก็ยิงต่อสวนไปเลยคำถามคือถ้าเกิดวันนี้เจ้าของร้านไม่ได้ยิงสวนออกไป ดอกนั้นอ่ะ ก็จะไม่โดนคนร้ายถูกป่ะคนร้ายก็จะสามารถหนีลอยนวลไปได้หรือเปล่า แล้วทำไมนะครับ คนที่มาออกความเห็นหรือเป็นไอ้นักกฎหมายต่างๆเนี่ยทำไมถึงไม่มองว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นการยิงสกัดเพื่อไม่ให้นะครับหลบหนี ถูกป่ะแต่การยิงสกัดแน่นอนครับมันเป็นปืนลูกซองมันเป็นปืนนี่อ๋อจะยิงสกัดอ๋อต้องเล็งให้โดนขาเท่านั้นเหรอมันไม่ใช่นะครับ วันนี้ถามว่าหน่อยเถอะครับว่าพวกนะครับที่เข้ามาน่ะมันเป็นคนดีเหรอครับ ที่เข้ามาปล้นร้านทองเข้ามาปล้นทรัพย์สินของคนอื่นเนี่ยมันคือคนดีเหรอครับ วันนี้คุณกำลังออกมาปกป้องโจรผู้ร้ายเหรอครับคุณกำลังมาแก้ตัวให้กับโจรผู้ร้ายเหรอครับคุณกำลังมาแก้ตัวให้กับ คนที่กระทำความผิดเหรอครับ สรุปแล้วเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ สรุปแล้วพวกคุณเนี่ยที่ออกมากันเนี่ยที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าตามกฎหมายเจ้าของร้านเนี่ยทำเกินฝ่าเหตุเพราะว่าภัยออกไปจากนอกตัวแล้ว สรุปคือ จะทำทุกวิถีทางจะพูดทุกวิถีทางให้กับคนร้ายนะครับไม่ผิดแล้วให้เจ้าของร้านผิด เพื่อไม่ให้เจ้าของร้านหรือ คนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับจะเป็นผู้เสียหายเนี่ย จะไม่มีใครกล้าทำแบบนี้อีก ใช่หรือเปล่า เพื่อถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้เอาทุกคนเฮ้ย โอเคเฮ้ยถ้าเกิดทำแบบนี้ก็ทำไม่ได้ทุกคนจะกลัวเพราะในเวลาโจรเข้ามาปล้นก็ต้องอยู่เฉยๆให้โจรปล้นไปอย่างนั้นเหรอครับไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยครับเพราะทำอะไรไปเดี๋ยวก็จะผิดแบบนี้อีกอย่างนี้ฮะ มันเป็นการช่องทางให้กับพวกคนที่กระทำความผิดสามารถเข้ามากระทำความผิดได้แบบง่ายๆอย่างนั้นเลยครับ ผมถามนะครับ วันนี้นะครับคุณจะบอกว่ามันเป็นช่องของกฎหมายถ้าวันนี้คุณคิดว่ามันคือช่องของกฎหมายมันเป็นช่องกฎหมายที่ดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดีพวกคุณเป็นนักกฎหมายนะทำไมไม่พยายามแก้ข้อมูลของกฎหมายเนี่ยแล้วเอาคนผิดมาลงโทษให้นะครับผู้เสียหายเนี่ยสามารถปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ได้อย่างเต็มที่ เหตุผลเพราะว่าถามว่าวันนี้เฮ้ยมีโจรปีนเข้ามาในบ้าน กำลังปีนเข้ามาเลยนะครับเราไม่รู้หรอกว่าโจรมีอาวุธหรือไม่แต่กำลังปีนเข้ามา เราไม่สามารถจะยิงได้เราไม่สามารถจะป้องกันได้ต้องให้โจรเข้ามากำลังจะฆ่าเราก่อนให้ภัยมาถึงตัวก่อนนะครับกำลังจะอยู่ในพยานอันตรายถึงจะทำได้เหรอครับมันไม่ใช่นะครับวันนี้นะครับโจรมาเนี่ยเราสามารถจัดการได้ทันทีเราทำไมไม่จัดการแล้วถามว่าเฮ้ยมันต้องเป็นขั้นตอนของกฎหมายที่ต้องแจ้งตำรวจคำถามคือโจรกำลังจะเข้าบ้านคุณแจ้งตำรวจฝ่ายตำรวจจะมาใช้เวลาเท่าไหร่ครับคนในบ้านไม่เสียชีวิตไปเลยครับทรัพย์สิน ไม่โดนเอาไปแล้วเหรอครับ ถ้าคุณเป็นนักกฎหมายนะครับ คุณออกแล้วคุณเห็นช่องทางของกฎหมายแบบเนี้ยที่มันเอื้อให้กับผู้กระทำความผิดได้กระทำความผิดง่ายๆทำไมคุณไม่ช่วยกันที่จะทำกฎหมายเพื่อไม่ให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับ สามารถกระทำความผิดได้ง่ายทำให้ผู้ที่จะกระทำความผิดเนี่ยกลัวกันกลัวกฎหมาย กลัวที่จะโดนลงโทษ กลัวที่จะ ผู้เสียหายเนี่ยสามารถจัดการได้เต็มที่หรอครับทำไมพวกคุณไม่ทำกันล่ะครับ แทนที่จะออกมานะครับ และวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ทำให้เจ้าของนะครับผู้เสียหายนะครับ หรือเจ้าของทรัพย์เนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอนาคตจะทำอะไรต้องเกรงใจต้องกลัว มันใช่เหรอครับ ฝากเอาไว้นะครับ ฝากเอาไว้เลยครับสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คนที่กระทำความผิดไม่สมควรจะใช้ชีวิตนะครับ อยู่กับสังคมกับคนที่กระทำถูก เพราะเหตุการณ์แบบนี้คิดดูว่าอุกอาจขนาดไหนครับ มาถึงยิงปืนแล้วที่สำคัญคือ หนึ่งก็คือ ร้านนี้ติดลูกกรงเหล็ก โอ้โห เตรียมที่เจียเหล็ก มาเจียเลยอะครับ มันอุกอาจขนาดไหน นะครับ กลุ่มคนแบบนี้สมควรจะเอาไว้เหรอครับ จับได้เนี่ยสมควรจะประหารชีวิตทันทีด้วยซ้ำไม่สมควรจะเอาไว้ด้วยซ้ำฝากเอาไว้นะครับ แง่คิดในเรื่องนี้นะครับ ในการถกเถียงก็ถกเถียงกันไปทุกคนมีมุมมองของตัวเอง ผมไม่ได้บอกว่ามุมมองของผมถูก แต่ผมก็พูดในมุมของผม ส่วนใครจะพูดในมุมไหนนะครับ ก็ทุกคนสามารถที่จะพูดได้อะไรได้ครับ แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเราจะมาช่วยให้สิ่งที่ทุกอย่างดีขึ้น เราต้องมาช่วยกัน ถ้าคิดว่ากฎหมายมันเป็นแบบนี้ แล้วมันเอื้อให้กับคนที่กระทำความผิด เราก็สมควรจะแก้ที่กฎหมายทำให้นะครับไม่เอื้อให้คนที่กระทำความผิดแล้วนะครับ ทนายเองนะครับ มีจรรยาบรรณนะครับ ในวิชาชีพไม่ใช่เอาแต่เงินเพื่อจะช่วยคนผิดให้พ้นผิดอย่างเดียว ฝากเอาไว้ครับ มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ